สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหก Channel เลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับ จี ทู จี ยี่สิบสี่ เหมือนเดิมเนาะครับเนาะอ่ะมาพี่น้องเอ้ยก็จะมาเล่นเกมโลมาม่านะครับผมนะที่ทุกคนชอบดูนะครับ <laughs> ก็ไปครับผมเอาเต็มเคียงครับผม ทุน หนึ่งพัน นะครับก็เดินประมาณนี้นะครับก็เปิดที่ bet สี่สิบห้าเดินไปก่อนเหมือนเดิมนะครับผมนะ ก็รับชมเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงนะครับผม <coughs> ก็ขออภัยด้วยเด้อที่เอาแต่คลิปได้ลงนะครับผมนะคลิปเสียข่อยก็มีแต่ข่อยเบาลงนะครับ มันเอาพี่น้องดอกนี้ก็เต็มเคียงครับผมเน้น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 นะครับผมนะเอาดอกนี้มันก็มาอีกก็เต็มเคียงอีกครับผมสายบินสวย ก็เอาง่ายๆนะครับผมก็จะพูดเป็นรอบที่สองนะครับผมนะ ก็บิ๊กวินนะครับผมก็ เอาง่ายๆนะครับผมนะคือแบบว่า หนังไม่ดีนะครับคุณอยากดูไหมนะครับก็ประมาณนั้นแหละครับผมนะ ก็หนังที่คุณดูมาตั้งแต่เล็กจนโตนะครับก็ พวกเจ้าก็หู้อยู่แล้วนะครับว่าตอนจบมันจะเป็นยังไงนะครับผม <laughs> มันก็มีบางเรื่องนะครับที่ตัดบทคนดูนะครับผมนะเขาเรียกว่า ตัด ตัดซีนคนดูอะไรนะครับผมนะอ่าคือตัดความคิดคนดูนะครับผมก็ทำมาออกมาเหมือนกันนะครับโอ้ยผู้ ผู้อยากว่าผู้กำกับผู้ได้เลย <laughs> ก็เหมือนกันนะครับก็ ทำขึ้นมานะครับก็ทำให้มีอะไรที่มันน่าดูนะครับไม่ใช่ว่าเอาคลิปเสียลงแล้วมันไม่มีอะไรน่าดูนะครับอ่า <coughs> ประมาณนั้นนะครับผมนะ อืมนึกได้ <laughs> นึกได้ก็มาประมาณนั้นนะครับ <coughs> โอ้ยอย่างขาคอข่อยวะ ไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องนะ อุ้ยเหมือนจะเข้าลายสวยนะครับผมไปขยับเบ็ดครับพี่น้องเอ้ย ไม่มาแล้วก็ไปร้อยห้าสิบยาวๆเลยนะครับผมนะ เมื่อกี้เราเปิดเบ็ดสี่สิบห้ามันเข้าดีนะครับก็เลยแบบว่าเดินมาเรื่อยๆนะครับ พอไม่เข้าแล้วแล้วพอมันไม่เข้านะครับเราก็ขยับหนีเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ประมาณนั้นเลยครับพี่น้องครับ ไปครับผม เฮ้ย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 เข่งปลาทูครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข่งปลาทูดอกนี้โอ้โหไม่น่าออกไปเลย โอ้ยเสียของมัด <laughs> เสียของเบิดเลยนะครับอู้ อู้ <laughs> อู้บัง จะมาสั้นดิว่าคันนี่โอ้ยพี่ดอกเอ้ยหวานเจี๊ยบเลยเด้อเมื่อกี้นี่ อู้มันเอาของข่อยออกไปเฮ็ดหยังวะ <laughs> เสียของเบิดเลยนะครับผมนะ โอ้ <laughs> อู้ยังเสียดายเลยอุ้ยเข่งปะทูมาบ่อยเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเจอเราสักบ้างนะครับผมนะมันต้องเจอเราสักบ้างนะครับ โลมาม่าแตกแล้วก็ให้รีบหนีเลยนะครับผมนะอย่าฝืนเล่นต่อนะครับ ถ้าฝืนเล่นต่อก็จะโดนดูดแบบที่คลิปผมเอาลงเมื่อวานให้ดูนะครับก็ มาถึงก็แตกปังปังปังนะครับผมนะเล่นไปเล่นมาดูดกลับคืนหมดเลยนะครับก็เสียเหมือนเดิมนะครับ จากประสบการณ์แรงลมอุณหภูมิความชื้นที่คำนวณมานะครับก็ ประมาณนั้นเลยนะครับเต็มเคียงครับผม อุ้ยขอไป <laughs> สารพัดเลยเนาะบาทที่ดี โอเคบาทที่สองพันห้าแล้วนะครับ ไปกันเรื่อยๆครับผม แล้วแล้วพวกเจ้าถาเบิ้งนะบาทที่นี่มันที่ดูดข่อยกลับคืนนะบาทที่นี่จากประสบการณ์ที่เล่นมานานนะครับ จากแรงลมอุณหภูมิความชื้นนะครับที่คำนวณมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าวสักสามสี่ช็อตนะครับผมนะกลับคืนหมดเลยนะครับนั่นไง มาถึงนะครับผมนะก็เอาเลยนะครับนั่นไง เขาสเต็ปเลยบาทที่นี่นั่นไง เหลือพันหาแล้วบาทที่นี่จากสองพันหานะครับผมนะแล้วก็ปังกลับคืนมานะครับเอา เบิ้งนะครับ แล้วก็แตกปังปังปังกลับคืนมานะครับก็เป็นการวนลูปนะครับผมนะ ได้แตกแล้วก็ดูดขึ้นแตกแล้วก็ดูดขึ้นนะครับ แล้วมันจะมีอีกสเต็ปหนึ่งนะพี่น้องนะ แตกแล้วก็ค่อยๆดูดคืนนะครับทีละร้อย <laughs> ทีละร้อย ฟันสามช่องนะครับผมนะทีละห้าสิบแล้วก็ดูดคืนทีละร้อยทีละร้อยนะครับ นี่ไงนี่ไงพูดถึงก็มาเลยนะครับอันนี้ก็ดูดกลับคืนไปนะครับห้าสิบนะครับผมนะเอาดาบถังงามาก็เต็มเคียงครับผมสวยบินสวย ตามด้วยองุ่นอีกหนึ่งทีนะครับเนาะอือครับผม free spin จะมาไม่เอ่ย ทหารสปาร์ตันสองตัวนี้มันมาขวางนะครับพี่น้องธรรมศาสตร์ติ่มเคียงนะครับผมนะ เอาได้องุ่นต่อครับผมเน้นๆก็สังเกตนะครับว่าหน้าหน้าแถวหนึ่งแถวสองนะครับ ถ้าทหารสัปปะตันกับเข่งปลาทูกับพญาแมวไม่มาบ่อยนะครับเราเล่นได้ง่ายนะครับผมนะแล้วก็โบนัสไม่ค่อยมานะครับเราเล่นได้ง่ายครับผมคือมันจะฟันเรื่อยๆนะครับ เนี่ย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 หน้าหน้าอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับผมคือไม่มีอะไรเลยนะครับมันมันมีต่อลายไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหม การดูการดูเชิงนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับคนที่ยังมองไม่ออกนะครับผมนะผมก็บอกไว้นะครับสำหรับใครที่มองออกแล้วผมก็ประมาณนั้นแหละครับพี่น้องเอ้ย ก็แบ่งปันความรู้กันเนาะอ่า โอเคห้าสปินมาแล้วนะครับจังหวะนี้ก็เต็มเคียงครับผมเนี่ยทหารสัมปตันเริ่มมาขวางแล้วเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเริ่มมาขวางล้ำเขาเลยเนี่ยนะเต็มเคียงอีกครับผม คือมัน ถ้าเป็นพวกเข่งไอ ฝาหอยนะครับแล้วก็ องุ่นนะครับแล้วก็โถขี่นะครับสามอันนี้ถ้ามันมา แถวหนึ่งแถวสองเยอะๆนี่เว้ยพี่น้องไอ้ดอกนี่ก็เต็มเชียงครับผมสวยพี่สวย เข้าสิบ free spin ที่ bet ร้อยห้าสิบนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ เนี่ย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 พวกเจ้าเบิ้งอันเขกประตูเมืองขวางปุ๊บแล้วมันก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ สำหรับคนที่ยังมองไม่ออกนะครับนะผมก็ยังบอกให้เลยนะครับ อันนี้สาระเลยนะครับผมนะอันนี้สาระเลยนะครับเนี่ยเนี่ยแถวหนึ่งแถวสองมันมาบ่อยเนี่ย มันจะไม่ค่อยได้อะไรนะครับเต็มเคียงครับผมเนี่ยช็อตเนี้ยมันไม่มีไอ้นั่นนะครับผมนะเนี่ยเนี่ยเห็นว่ามันก็จะฟันไปเรื่อยๆนะครับนี่แหละ สำหรับคนที่ยังมองไม่ออกนะครับ บอกบอกขนาดนี้ยังบ่เข้าใจกันจักทีว่าจังไดนะครับผมนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นบ่เนี่ยไอ้ขิงปลาทูมานะครับผมนะขิงปลาทูแล้วก็พญาแมวมานะครับช็อตต่อไปก็จะไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะมันขวางหมดแล้วนะครับ มันขวางลายหมดแล้วนะครับ ไม่รู้มันจะไปยังไงเนี่ยเห็นบ่เนี่ยพญาแมวมาขวางเนี่ยขิงปลาทูมาขวางเนี่ยเห็นบ่ เนี่ยเห็นบ่มันมาขวางนะครับเนี่ยขิงปลาทูมาขวางเนี่ยมันก็บ่ค่อยเข่าเลยพี่น้องนั่นนะ ขิงปลาทูมาเทียบทุกรอบนะครับอ่ะเดี๋ยวรู้รอบต่อไปนะครับว่าขิงปลาทูจะมาไม่เอ่ยนั่นเห็นว่า อย่างน้อยก็ไฟแค่แชะเดียวแค่นั้นแหละครับผมนะ โอเคก็จบไปที่ สองพันเก้าร้อย เลยนะครับก็พอดีกว่าเนาะ ก็ ที่คอยบอกไปก็อย่าลืมเด้อก็ประมาณนั้นแหละครับพี่น้องเอ้ยขิงปลาทูพญาแมวนะครับแล้วก็ทหารสปาร์ตันนะครับแล้วก็โบนัสนะครับสี่ตัวนี้มา บ่อยๆนี่เรียบร้อยยังไงก็บดตูดนะครับผม <laughs> ไปไปไปพี่น้องแยกย้ายกันครับผม